มาจ้า มาเก็บผักชีจีนจ้า ไปใส่อบปลาเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาแต่ใบมันเนาะจ้ะเนาะ ฮากมันเอาไว้ให้มันขึ้นอีก บ่รู้มันจะขึ้นบ่เนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มันกำลังจะเป็นดอกเบิดแล้วจ้ะ มันอาจจะแตกอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในดิน ยุงก็หลายหลายเด้จ้ะ เก็บเอาจ้ะ เก็บเอา ซ้ำมันบ่ทันได้เป็นดอก คันเป็นดอกก็กินบ่ได้แล้วดอกมัน มีหย่อมหน่อยหนึ่งจ้ะ มันปลูกบ่ติด มันเริ่มฮ้อน มันก็เลยขึ้นส่ำนี่จ้ะ ก็หว่านหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่ขึ้นจ้ะ